แต่เคสตัวเนี้ยคือมัน อ่าใช่ใช่
เข็นแล้วผมอะบอกทวิตไว้อะเมื่อวานเลย
อ่า อ่า
แม่งเข็นรอบโรงงานเลย
แต่เคสนี้มันแปลกๆตรงที่ว่าเขาให้ไปเก็บเงินลูกค้าแล้วก็โอนเงินลูกค้าให้ TrueFood ก่อน มันอาจจะยังระบบมันอาจจะยังไม่ได้ไงมันก็เลย
ยังไม่ยังไม่แน่นอนยังไม่ชัวร์พอ
มาตกที่คนขับ
แต่ว่าตกที่ร้านเด้อ
มาสวยที่คนขับเนี่ย
อ่าสอบถามหน่อยครับผมเอ่อตัวนี้คือลูกค้าใช้โปรด้วยปะครับหรือว่าไงมันลด
ใช่ค่ะใช้ใช้ point ของ
ใช้อ่ะ
True ค่ะ
ใช้ไฟของทรูใช่ไหมครับมันลด เพราะว่าอ่าตัวนี้คือเก็บเงินจากลูกค้าแล้วก็ต้องโอนคืนบริษัทอีกอะครับผมก็เลยสอบถามไว้ก่อน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้อะ เพราะปกติก็คือถ้าถ้าถ้าลูกค้าชำระก็คือจะเป็นเป็นบัตรเครดิตก็คือตัดตัดไปเลยผมไม่ต้องอ่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายผมก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยผมก็เลยสงสัย
อ๋ออันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้แต่ว่าปกติก็จ่ายเงินสดก็คือจ่ายกับเนี่ยเท่าเท่ากับที่มันลดไปแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีแจ้งในแอปอยู่นะพี่
อ้าวใช่ใช่ของของคนขับครับแจ้งแจ้งแต่ว่าผมสงสัยเฉยๆว่า
เขาเขาบอกว่าเหมือนเคยมีพี่เขาให้ดูเหมือนประมาณว่าไม่ต้องโอนให้ ให้ที่ร้าน
อ่า
หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่า อ๋อ
อืม
ก็คือลูกค้าใช้ point ใช่ไหมครับแล้วมันลด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับผมได้ครับก็เป็นเป็นความรู้หน่อย
เออ
<laughs> ก็คือ
อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเพราะปกติก็จ่ายไป
ใช่ใช่เพราะว่านี่คือต้องจ่ายเข้าบริษัทเองครับที่ที่รับจากลูกค้าอย่างเงี้ย
เลย อืม
ผมก็เลยสอบถามไว้ก่อนมันคือทำไมมันน้อยจังเพราะต้องใช้เอ่อส่วนลดอะไรหรือเปล่า
อ๋ออ่าใช้พอยต์ของทรูอะค่ะ
อ๋อโอเคครับผม โอเคครับผมมากครับผม อ่าตอนนี้ผมก็กลับมาบ้านนะครับผมก็ไม่รู้จะสรุปอะไรครับ <laughs> อ่างาน TrueFood ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าอืมมีข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับที่ผมอาจจะยังไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเอ่อ ยังไงดี อ่าปิดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เออเดี๋ยวเออเอายังไงดีถ่ายรูปไม่ใช่แคปต้องเรียกว่าแคปสิเดี๋ยวแคปให้ดูนะครับเดี๋ยวผมมา อ่ะโอเคครับผม ก็สวัสดีครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับมืดคือดึกๆแล้วนะครับ คลิปตัวนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ TrueFood นะครับ TrueFood คลิปไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับแล้วก็ผมขอบอกแล้วก็พูดตรงนี้คือ ในฐานะคนขับนะครับในฐานะคนขับก็คือจะมาพูดคุยหรือวิจารณ์นิดหน่อยนะครับผมนะไม่รู้นิดหน่อยจริงเปล่า ก็คือว่าออเดอร์ที่ผมรับเมื่อสักครู่นะครับนะแล้วก็เพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยเจอครั้งแรกแล้วงานแรกของผมนะ ที่รับ TrueFood มานะครับคือหนึ่งระบบของ TrueFood ถือว่าจะบอกว่าดีไหมมันก็ดีนะครับนะจะบอกว่าง่ายไหมมันก็ง่ายแต่ว่าผมเจอเคดีเข้าไปนี่คือถึงกับงงขึงขึงเลยนะถึงกับงงเลยครับคือหนึ่งอ่ะผมอธิบายก่อนคือผมได้รับงานใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ผมก็ขับไปที่ร้านสักพักหนึ่งก็พนักงานทาง True น่าจะ True แหละ TrueFood นั่นแหละโทรมาบอกว่าให้เราอ่านรายละเอียดดีๆนะครับผมนะตอนนั้นผมไม่ได้บันทึกไว้หรือบันทึกไว้นะถ้ามีเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกันก็คือว่า เอ่ออ่านรายละเอียดดีๆปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับว่ารายละเอียดคือยังไงนะครับผมก็จะเซ็นเซอร์ ที่ไม่จำเป็นนะก็คือสรุปง่ายๆนะก็คือว่าเขาให้เราอ่ะ อ่าเข้าไปรับสินค้าอย่างเดียวปุ๊บแล้วก็ไปส่งลูกค้าไปถึงบ้านลูกค้าเก็บเงินลูกค้าแล้วก็โอนให้ทาง TrueFood สตันเลย สตันเลยอันนี้เป็นออเดอร์แรกที่ผมได้รับเพราะว่าปกติออเดอร์ที่ผมจะได้รับทาง TrueFood นะครับผมต้องย้ำอย่างนี้ก็คือว่าหนึ่ง ก็คือเข้าไปรับสินค้า เข้าไปรับสินค้า อย่างเดียวแล้วก็ไปส่งลูกค้าอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ค่าขนส่งก็จะเป็นเครดิตล้วนๆเลยและอย่างที่สองก็คือว่า ไปรับสินค้าจ่ายที่ร้าน เข้าใจไหมฮะรับสินค้าจ่ายที่ร้านแล้วก็ไป ไปส่งที่ลูกค้าแล้วก็รับเงินส่งลูกค้าเข้าเราแล้วค่าขนส่งก็จะเป็นเครดิตส่วนใหญ่จะเป็นเครดิตของ TrueFood นะครับส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเงินสดผมบอกตามตรงผมยังไม่เคยได้รับนะครับจะรับแต่เครดิตทั้งนั้นเลยนะ เอ่อเป็นค่าขนส่งนะครับก็ถือว่าเคสนี้ก็รู้สึกว่างงๆระบบเขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมผมก็เลยเอ่อหน้าด้านหน่อย <laughs> หน้าด้านนะครับนะสอบถามลูกค้าสรุปไม่ง่ายเลยทางลูกค้าเขาใช้ True Point ในการลดราคาสินค้าปกติราคาสินค้าเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าในแอปมันไม่ขึ้นบอกอยู่แล้วคนขับแต่มันบอกจำนวนเงินก็คือว่า มันจำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทห้าสิบแปดบาทแสดงว่าลูกค้าเขาใช้ True Point ในการลดไม่รู้วันเท่าไหร่น่าจะสินค้าน่าจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับแต่ว่าเออทำไมไม่ให้ลูกค้าโอนหาร้านหรือว่าให้ลูกค้าเอ่อทำยังไงก็ได้นะครับไม่มาเดือดร้อนคนขับเพราะว่าคืออย่างหนึ่งคือมันมันวุ่นวายตรงที่ว่า อ่าเรารับเงินจากลูกค้าตรงนี้ ปุ๊บแล้วเราต้อง add ไลน์ add ไลน์ จุดจุดจุดนะครับส่งไปให้แล้วก็พร้อมสลิป นะครับผมพร้อมสลิป อืมมันเป็นการอัตโนมือนะครับอัตโนมือ คือไม่รู้ว่าเอ่อแอปมันยังไม่พัฒนาหรือว่ายังไงมันมันอาจจะเป็นการที่มันวุ่นวายซับซ้อนมากต้องใช้เวลาก็เลยต้องใช้อัตโนมือก่อนนะครับเพราะว่าถ้าอัตโนมืออย่างเงี้ยถ้ามันออเดอร์มันเป็นพันนะจะมีคนอ่านเหรอจะมีพนักงานอ่านหรือเปล่าอาจจะมีนะครับแต่อาจจะช้านะเป็นการบิดที่ง่ายไหมผมว่าไม่ง่าย ผมว่าไม่ง่ายเพราะว่าประวัติมันอยู่ที่เราอยู่แล้วว่าต้องโอนคืนนะครับแต่ว่าถ้าจะเช็คอะผมว่าอาจจะยากไม่นี่ไม่ได้ชี้ลอก <laughs> ชี้ชี้กระลอกนะฮะ ไม่ใช่ชี้โพงให้กระลอกเออนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะบิดยากยากจริงๆแต่ว่ามันมันขนาดนี้แล้วอะมันอัตโนมือเฉยอะคือบางคนอะต้องเข้าใจนะครับว่าบางคนคือไปกดเงินสด ออกมาจากบัญชีเพื่อเป็นทุนในการจ่ายอาหารเป็นเงินสดเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเงินสดแต่มันจะมีตัดเครดิตบ้างถ้าไปตัดเครดิต เราก็ต้องเอ่อโอน ไปเป็นเครดิตให้หมดใช่ไหมฮะเพราะว่า ยังไงมันก็สะดวกกับเรา แต่ว่าเราไปรับเงินสดจากลูกค้า ถ้าเราไม่มีเงินในบัญชีอะ บางคนคือไม่มีก็คือไม่มีไง มีแต่เงินสดปุ๊บ ต้องหาตู้ในการโอนของแต่ละธนาคารนี้ แล้วก็ไปโอนเข้าธนาคาร แล้วก็ไปแคป สลิปส่งอีก โอ้โห หลายขั้นตอนมากครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่า เอ่อ เพื่ออะไรครับนะ มัน มันลำบากคนขับ แต่มันสบายลูกค้าอย่างเงี้ย เออ มันวุ่นวายพอสมควรนะ อาจจะปรับปรุงในอนาคตนะครับ อาจจะมีเพราะว่า ช่วงนี้คือทูกำลัง ไล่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 สอบถามทางร้านครับ จะมีการเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าก็ถือว่าดีนะ ช่วยช่วยครับ ถือว่าดีนะไม่สอง <laughs> ไม่รู้จะอยู่ฝั่งไหนแล้วนะ ก็คือว่าเอาง่ายๆเลยครับ มันมันรู้สึกวุ่นวายครับ มันอาจจะโดมือเกินไปนะครับผม ถ้าจะตัดเครดิตก็คือตัดไปเลยนะครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าบางทีมันตัด True Point ปุ๊บ มันอาจจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ พูดไปมันก็เหมือนกับวนกลับมาที่เดิม ก็แค่มาอธิบาย เพราะว่าเหตุการณ์ตัวเนี้ย มันเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลงวันไหน ในปัจจุบันที่ลงไปมันอาจจะมีการแก้ไขไปแล้วนะครับ ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็ยกตัวอย่างให้ดูอาจจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็มีรูปภาพมีชัดเจน บางทีอาจจะมีเสียงเบาหน่อยครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้ถ่ายหน้าลูกค้า แล้วก็เอาแค่ประโยคที่สำคัญสำคัญนะครับ ให้ดูว่ามันคือเรื่องจริงนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมแปดนาทียังเนี่ยปั๊ม <laughs> ปั๊มแปดนาทียัง โคตรเมื่อยเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ